น่าสนใจมากสำหรับล้อแบรนด์คุณภาพที่มีเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง หน้าตาแล้วก็คุณภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากแบรนด์นอกเลย แต่แบรนด์นี้กำลังจะไปไกลทั่วโลก สวัสดีครับเพื่อนอยู่ดีม Racespec กับ racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมในช่วงพี่ดรีม Review นะครับวันนี้ผมมีสินค้าดีๆ มีแบรนด์ที่บอกเลยว่านะฮะเป็นแบรนด์ล้อของคนไทยที่ทำล้อคุณภาพสูงระดับ high-end มาให้คนไทยได้ใช้กันนะครับโอ้โหซึ่งวันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียว ผมอยู่กับเจ้าของแบรนด์เขาด้วยนะฮะ นอกจากคนไทยที่จะได้ใช้ล้อแบรนด์คุณภาพ แล้วก็สินค้าที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี flow forming รีดเบานะครับที่มีคุณภาพระดับโลกแล้ว แบรนด์นี้ได้ข่าวด้วยว่าจะส่งออกอีกทั่วโลกนะครับ โอ้โห น่าสนใจใช่ไหมฮะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของแบรนด์กันครับไปกันเพื่อน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตูนนะครับอันนี้พี่
สวัสดีครับพี่ดีม ครับ ผมชื่อตูนนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์เวก
โอเค
นะครับผม
โอเคนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่ตูนนะครับ ผมอยากให้พี่ตูนแนะนำล้อตัวนี้สักนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเกิดแบรนด์นี้ขึ้นมา
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปแหมน่าสนใจมากสำหรับล้อแบรนด์คุณภาพที่มีเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง แล้วบอกเลยว่าหน้าตาแล้วก็คุณภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากแบรนด์นอกเลยนะครับโอเค
อือฮึ จริงๆแล้วจุดกำเนิดของล้อ VAGE WHEEL นะครับคือผมเองเป็นคนที่ชื่นชอบในส่วนของล้อแม็กอยู่แล้วนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่เรามีโอกาสที่จะผลิตล้อเราก็อยากจะผลิตเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของคุณภาพเน้นในเรื่องของ detail รายละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้ ล้อเนี่ยออกมาดีทั้งในเรื่องของคุณภาพแล้วก็รูปลักษณ์แล้วก็ราคาที่เหมาะสมนะครับ ก็เลยเกิดเป็นการทำแบรนด์ VAGE WHEEL ขึ้นมานะครับ
ตอนนี้ซึ่งเปิดตัวมาแล้วเนี่ยนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับแบรนด์ VAGE WHEEL ไปแล้ว 1 คลิปนะครับซึ่งตอนนั้นเปิดมาในช่วงประมาณสัก
ครับผม
2 เดือน 3 เดือนที่แล้วนะครับชื่อรุ่นว่า VF01 ใครอยากจะไปดูรีวิวก็กดเข้าไปดูได้ ส่วนตอนนี้มีตามมาอีก 2 ดีไซน์ด้วยกัน
ใช่ครับผม
นะครับสำหรับ VF02 แล้วก็
ใช่
03 ซึ่งแต่ละลายบอกเลยว่ายังรอนะครับยังรอนะฮะ
ใช่ ใช่ จริงๆแล้วการทำล้อเนี่ยเรามองถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคนใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ที่เราทำออกมาเนี่ยอย่าง
ครับผม
ตัวแรกที่พี่ดีมบอกเนี่ยก็อันนี้เรามองว่าคนที่ต้องการล้อที่มีความเรียบหรู
ครับ ครับ
นะครับก็ จะไปเน้นตัวที่ 01 เพราะ 01 มีลายเส้นที่มีความต่อเนื่องนะครับมีความเรียบง่ายมีความสปอร์ต
ครับ ครับ ฮะ
นะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยในกลุ่มของคนที่ต้องการล้อที่มีความสปอร์ตมากขึ้น
สำหรับตัวนี้
ตัว 02 นี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยลายเส้นที่ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็มีลูกเล่นในเรื่องของการเซาะร่องนะครับ
ครับ ซึ่งจริงๆในยุคนี้นะ
ใช่
ล้อเนี่ยลักษณะการซ้อนร่องเนี่ยกำลังได้รับความนิยม
ใช่เพราะว่าในยุคก่อนๆไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของเทคโนโลยีหรือเทคนิคของทางโรงงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการผลิตที่ยังไม่มีใครกล้าที่จะผลิตล้อ
ครับ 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 ครับ
flow form ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ออกมานะครับก็
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมลองรีวิวให้ครบทั้ง3ตัวก่อนในตัวล่าสุด
นี่เลยล่าสุดเลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆดีมากครับ
ล่าสุดตัวนี้เป็นตัวที่กระแสค่อนข้างดีมีคนรอคอยเยอะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อลาย mesh ที่มันเขาเรียกอะไรอ่ะใส่แล้วเนี่ย character ของรถเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่ดูแล้วน่าค้นหา
แล้วดีไซน์ของล้อเนี่ยบอกเลยว่าทุกวันนี้ล้อจะเป็นก้าน Y หรือ10ก้านหรือ5ก้านมันจะเป็นก้านทื่อๆตรงๆไม่ได้
ใช่ครับ
ก้านจะต้องมีลูกเล่นมีสเต็ปซึ่งตัวเนี้ย
ใช่
VF03 เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีลูกเล่นที่มันดูเฮ้ย
ครับ ใช่ เราออกแบบให้ล้อเนี่ย
มันดูสวยอ่ะ
ล้อ VAGE จริงๆล้อ VAGE ทุกตัวเนี่ยเราเน้นไปที่งาน surface หรืองานพื้นผิว
ครับ ครับ
ให้มีเส้นสายที่มีความต่อเนื่องและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของงาน
ครับ
finishing ที่เป็นงานสี เน้นการ brush นะครับให้เหมือนเขาเรียกให้ดูมีมูลค่ารายละเอียด detail ทั้งหลายแหละเราพยายามจัดเต็มให้มากที่สุดรวมถึงฝาด้วย ฝา
ซึ่งทั้ง3ดีไซน์เนี่ยมีหลากสีให้เลือกกันโทนแต่ละโทนก็จะ
ใช่ครับ
ทำออกมาเพื่อให้เหมาะกับแต่ละบุคคลความชอบแล้วก็รถแต่ละสีก็อาจจะเหมาะกับสีแตกต่างกันออกไปซึ่งโอ้โหผมว่าเลยว่าล้อเวกเนี่ยทำล้อมาหลายสีเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการกับผู้ใช้รถได้ครอบคลุมเกือบทุกแนวเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผม
ส่วนอย่างที่บอกไปที่พี่ตูนพูดไปคือสิ่งที่โดดเด่นแตกต่างจากล้อตัวอื่นซึ่งโดยเฉพาะล้อแบรนด์ไทย
อืม อืม
นั่นก็คือฝา
ครับผม
นะฮะผมบอกเลยว่าฝาเนี่ยบ่งบอกถึงคุณค่าของล้อแล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าของล้อได้อย่างล้อแบรนด์ VAGE WHEEL เนี่ยฮะผลิตด้วยเทคโนโลยี flow forming รีดเบาถือเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิตล้ออยู่แล้วแต่ สิ่งที่เป็นขั้นกว่านั่นก็คือทำให้ล้อที่มีลักษณะเนี่ยสวยงามมากขึ้นเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนั่นคือฝาซึ่งฝาตัวนี้เป็นฝาอลูมิเนียม CNC ด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม CNC เกรด6061
ว้ายเป็นเกรดอลูมิเนียม6061ที่ใช้ผลิตล้อฟอสด้วยนะฮะ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของ detail นะฮะเพราะว่าเรามีเรื่องของ finishing สีที่ต้องใช้อลูมิเนียมเกรดนี้ไม่งั้นงานมันจะออกมาไม่ดีนะฮะ
เพราะว่าอะไรถึงต้องเป็นอลูมิเนียม6061ก็คือพอเป็นอลูมิเนียมเกรดที่ไม่ได้ ถึงชั้น 6061 เนี่ยพออลูมิเนียมไม่ถึงเนี่ย
ครับ
มันจะมีฟองอากาศนะถูกไหม
มันจะมีทั้งฟองอากาศมันจะมีทั้ง ลายเวลาเราไปได้สีก็จะขึ้นเป็นคราบใช่ใช่ครับผม
ขึ้นคราบ นะครับผมเพราะฉะนั้นคือนี่คือสาเหตุว่าทำไมฝาของแบรนด์ VAGE WHEEL ต้องใช้เป็นเกรดอลูมิเนียมชั้นสูงที่สามารถใช้ผลิตล้อ forged ได้ด้วยนะครับต้นทุนสูงมากถูกไหมพี่ได้ยินมาแล้วโอ้โหพี่ตูนเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเรื่องฝาล้อมากๆซึ่งผมบอกเลยว่าโรงงานอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากลงทุนตรงนี้เขามองว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าแต่แบรนด์นี้กำลังจะไปไกลทั่วโลกนะครับซึ่งผมมีความภูมิใจแทนพี่เนาะนะฮะแล้วก็ภูมิใจแทนคนไทยด้วยที่
ใช่ครับผม ครับผม โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
กำลังจะมีล้อที่กำลังจะเติบโตไปสู่ตลาดโลก
ต้องบอกว่าโรงงานในไทยเนี่ยมีโรงงานที่มีศักยภาพที่ผลิตล้อส่งออกทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นส่งออกไปยุโรปหรือส่งออกไปเยอรมันส่งออกไปอเมริกาเนี่ย
ครับ ครับครับ Yes. ครับ ครับ
มีศักยภาพอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่รายละเอียดมันอยู่ที่ความใส่ใจมันอยู่ที่ต้นทุนในเรื่องของการผลิตว่าเราผลิตออกมาเนี่ยเราควบคุมมันได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนที่สำคัญเลยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างที่พี่ดีมบอกนี่แหละมันเป็นเรื่องของมาตรฐานโรงงานที่นอกจากว่าเอ้ยคุณจะผลิตล้อให้มันสวยมันเบาแล้วเนี่ยมันต้องแข็งแรงมันต้องผ่านมาตรฐานด้วย
ครับ
นะครับ
เบาอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันจะต้องใช้ดีเพราะฉะนั้นคุณภาพต้องตรวจสอบได้นะครับแล้วก็การรับประกันของล้อตัวนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ตัวนี้เรารับประกันโครงสร้าง10 ปีครับนะครับ
10 ปีนะครับก็คือเพื่อนๆใช้ไปแบบสบายใจได้เลยไม่ต้องกลัวกรณีแคลกแตกร้าวโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเปลี่ยนวงใหม่ทันที
ครับผม อืม แน่นอนครับผม
นะฮะซึ่งบอกเลยว่าผมโคตรมั่นใจเลยว่าล้อแบรนด์ VAGE WHEEL เนี่ยนะฮะเป็นล้อที่เพื่อนๆจะต้องเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยสำหรับคนที่อยากได้แบรนด์ล้อแท้แต่ว่าตั้งงบประมาณไว้ไม่ได้สูงมากนักราคาจับต้องง่ายล้อขอบ18นิ้วถึงผู้ใช้ในราคาเท่าไหร่ครับพี่
26,000 บาทครับผม
26,000 บาทเพื่อนๆจะได้ล้อแท้ไปใช้ซึ่งคุณภาพผมบอกเลยว่าไม่ได้แพ้ล้อแบรนด์นอกเลยแล้วคุณได้เทคโนโลยีล้อรีดเบาด้วยซึ่งมี FC ของร้าน Racespec ถามมาเยอะนะครับเมื่อไหร่จะมี 19 20 ครับพี่
ต้องบอกว่าเร็วๆนี้ถ้าสำหรับคนที่รอคอย
ครับ
จะมีขอบ 20 ออกมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคของรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปเนี่ยได้เห็นกันแน่ๆเร็วๆนี้นะครับ
ครับ ครับ นะครับยังไงก็อดใจรอกันสักนิดนึงแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยากรอแล้วขับรถพิกัดกลางอยู่หรือจะเป็น
ครับผม
SUV นะครับ MPV หลายๆรุ่นเนาะตอนนี้ก็โหบอกเลยว่า
ครับผม
Racespec ก็ขายไปเยอะมากแล้วนะครับเหมาะกับรถหลายๆรุ่นเลยเพราะล้อสไตล์นี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นล้อแนวสปอร์ตสไตล์รถยุโรปนะครับที่มีความเรียบหรูดูสปอร์ตซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ชอบล้อซิ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกเลยสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากหาล้อคุณภาพไว้ใช้โดยไม่ใช่เป็นล้อก๊อปปี้ด้วย
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ครับ เป็นดีไซน์ที่มองได้นานเนาะ
ใช่
มองได้นาน
นะครับแล้วก็โชว์ลูกเล่นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นฝาไม่ว่าจะเป็นการ brushing งาน finishing ของล้อ VAGE WHEEL ผมบอกเลยว่า เยี่ยมยอดนะครับสวยงามมากๆยังไงนะฮะเพื่อนๆก็ติดตามไว้ว่าจะมีลายอะไรมาเพิ่มเติมเพราะตอนนี้ก็จะมี
ขอบคุณมากครับ
VF01 02 แล้วก็ 03 ที่เพิ่งมาล่าสุดอันนี้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าคนถามมาเยอะมากแล้วก็เตรียมตัวพบกับนายแบบได้เลยขอบคุณพี่ตูนมากๆนะครับวันนี้ที่มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็ท่านใดที่สนใจล้อแบรนด์
ครับผม ครับผม
VAGE WHEEL ก็ติดต่อทาง Racespec ได้เช่นเคยหรือตัวแทน VAGE WHEEL ทั่วประเทศไทยนะฮะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้กันจนจบนะฮะคลิปหน้าจะมารีวิวสินค้าอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามผมไว้ทุกช่องทางอยากให้รีวิวสินค้าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับคลิปนี้ขอบคุณพี่ตูนมากๆอีกครั้งครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับเหมือนเดิมครับคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ